We should be safe here for now. The soldiers are sure that this part of the ship is empty.
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Remain ของเรากันอีกเช่นเคยนะครับ ก็อย่างที่สัญญากันไว้ว่าเราจะกลับมาใน part สองของเกม Dead Effect ครับ ก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็มาอยู่กับแดนเนเต้นะฮะ แดนเนเต้ ผมเรียกว่า แดนเนเต้แล้ว
Why did they lock you up?
กัน
We'll talk about that later.
อืม
Now I have to check you.
What?
อืม
You're K-Ray,
จะตรวจอะไรเราอะ
one of the best prototypes that came out of Meridian Research. You've got both physical and mental modifications and improvements. You're, but according to your...
Bullshit.
It's a slow but visible process. Your neural network is overloaded. You have more functions than your brain can handle.
Bullshit. I feel all right.
อืม
Right now, yes. But we have to do something about it. Your file says they've deactivated most of your functions. Look, I'll try to unlock one of the basic ones. Pick one.
อือฮึ
Your mental capacity should improve in time. I'll be checking you regularly. When your mental level improves, I can activate some of your abilities. You're more or less stable for now.
โอเค เหมือนเราจะมาอัปเดต อัปเกรด skill กับแดนเนเต้ได้นะครับ แล้วไงต่อ Objective ของวันนี้ของเรา
Hi. What do you want to learn now?
เรียนรู้อะไรเยอะแยะเลยวะเนี่ย Pull enemy ผลักศัตรู เฮ้ย ดึงศัตรูดิ ให้มัน push ตายละ เอกอิง บอร์เดอร์ ไม่เอา ไม่เอา เธอเป็นใคร
Who are you?
Somebody like you. Another experiment.
บางคนที่เหมือนกับคุณ
But we don't have time for this now.
อีกการทดลองหนึ่ง อะไรสักอย่าง
I'll tell you all about me later, but I suggest we concentrate on our survival for now.
โอเค เขาไม่ยอมบอกเรานะ เล่นๆไปก็อาจจะรู้ก็ได้ ไหน วันนี้เราจะมาทำอะไรกันเอ่ย This way เหมือนกับว่าจะไปไม่ได้ ไปตรงนี้ดีกว่า part ที่แล้วเหมือนเสียงเกมจะดังไปนะ ผมลองปรับให้มันลดลงแล้วไม่รู้ว่าจะพอดีหรือเปล่าในรอบนี้
Denied.
เอาไปได้ปะเนี่ย โอเคฮะทุกคนหลังจากที่กูโง่อยู่ตั้งนาน ก็คือว่าเมื่อกี้ผมต้องคุยกับเจเดนเนเต้นั่นแหละครับ แต่ว่าผม ผมก็คิดว่าเออต้องไปหาทางอะไร ไม่ ผมต้องคุยกับเขาเฉยๆ แล้วมันก็จะมีนี่ไง Start Mission มาให้เรา
Great.
เยี่ยม
I'll connect to the ship network and help you in any way I can.
โอเค thank you มากเจ๊ หลังจากที่กูโง่มาเป็น สิบ นาทีได้ รอเล่น รอเล่น ประมาณ ห้า นาทีเอง อ่ะฮะ มี shop ให้เราด้วย โอ้ย ห้าพัน ไอ้บ้า continue ดีกว่า จน ขอแค่คาตานะอันเดียวก็เอาอยู่แล้ว Chapter สอง Save in Freezer
It should take you down to the storage area.
โอเค กูต้องไปไหน โอ้ย เดี๋ยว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 
Not working.
โอเค
I'll try to hack into it,
เราต้อง ไป hacking มันก่อนแล้วกลับมาตรงนี้
but it might be faster if you look for a keycard.
กูจะฟันพวกมึงให้หมดเลย เอ้ย เอาดิ เอ้ย คาตานะเนี่ย บอกเลย ระดับชาติ หัวกะโหลกนี่มันเป็น skill ใช่ปะ อ๋อ skill ดึงศัตรูมาไง โอ๊ย ไปไหนแล้ววะ นี่ เข้ามาดิ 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 เลเวลสอง อืม อืม อุ้ย มันปาอะไรได้ด้วยอ่ะ แข็งแกร่ง ตัวนี้มันแข็งแกร่ง ตัวนี้มัน อุ้ย อุ้ย ไอ้เชี่ยเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่อง เอาเรื่อง ได้รับกระสุน
Yeah, it was faster. It would take me at least another five minutes.
โอเค ให้เวลาเราไปใช้ลิฟต์กัน ให้เวลาเจ๊แกห้านาทีหรือเปล่า จากที่ฟังเมื่อกี้ โอ้ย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 สั่นสั่น อย่าเพิ่งสั่น อย่าเพิ่งสั่น ไปก่อน อ้าว เออ
Warning. The restricted elevator number three two one two is now being activated manually.
เออ
Michael Steele, Minikin should be down there somewhere. I'm quite...
You are now entering a restricted and guarded zone.
อื ม แทงข้าง หลัง แทงข้างหลัง ฟันให้โดนดิวะ
Please identification visibly.
ดึง เออ <laughs> เอ้า
Don't worry, there don't seem to be any guards at the
บัก อุ้ยหัวขาดเลย โดนแบนปะเนี่ย ไม่หรอกมั้ง
Careful, I'm getting a spike in the readings. One of the vats just opened.
เฮ้ย
It's not a regular zombie.
Gonna kill it anyway.
เอาชนะบีฟ บีฟอัพซอมบี้
Security.
โอ้ยโอ้ย ไม่เอา มัน อ้วกได้ตัวเนี้ย
Emergency wake-up procedure active.
ดึงแม่งก่อน ดึงแล้วก็ฟัน ดึงแล้วก็ฟัน อุ้ย มีกรีดด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เสียงไม่เข้ากับมึงสักนิด
The uplink to the door was severed.
หนึ่งอุ้ยอุ้ย น้ำเขียว
You'll have to hack it.
เอ้า ตายแล้วเหรอ ไวไปป่ะ เดี๋ยวนะ เหมือนจะมีอีก ดนตรีมันยังไม่หยุด เราต้องเก็บตังค์ เควสไว้ก่อน ตังค์ต้องมา อะไร กาก <laughs> ผมชอบว่ะ เคาะตู้อะ <laughs> มันดูเถื่อนดี เออ ปัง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  อ่ะ เก็บทุกอย่างที่เก็บได้ อะไรเป็นเงินเป็นทอง โอเค เกมมันก็ไม่ได้ยากนะทุกคน <laughs> เพราะแม่งเก่งแต่ต้นเรื่องเลยเนี่ย ใช้คาตานะอันเดียว ในนี้มีอะไรไหม มีอะไรหรือเปล่า ไม่มี แล้วจะเปิดให้เข้ามาทำเพื่อ ยี่สิบสาม คือไงวะ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรวะ Hack the door เมื่อกี้เจ๊แกได้บอกรหัสอะไรมาปะ ลืมไปแล้ว ให้เป็นศูนย์เหรอ เฮ้ยผมไม่เข้าใจวะ เอา เอา access เฉย
Administrator
what the เออช่างแม่งถือว่า
Good job.
ถือว่า ผ่าน
Now get inside and... Damn.
มากูจงกูจ็อบป้าบออะไรอ่ะ โคตรมั่วเลย
Sorry, I didn't see them before.
ไม่เข้าใจด้วยซ้ำอ่ะ เราจะลองใช้ปืนนี้ครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเออ เออ อุ๊ย ไม่ตายว่ะ เฮ้ยเฮ้ย มึงเปลี่ยนปืน เอ้ย เปลี่ยนอาวุธดิวะ เออ เออ โอ้โห ปืนกากมาก ผมไม่ใช้ละ เฮ้ย เสียง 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 ไหนวะ เฮ้ย มาดิ อืม อย่ามาซ่ากับพี่ไอ้น้อง
Chamber control terminal. Order it to wake up Michael Steele.
ครับครับเจ๊ครับ
Flash deep freeze process activated.
รีบรีบ activate เจ๊
Defreeze complete.
ดนตรีมันบิ้วเหลือเกิน
Activating subject's metabolism. Subject now awake.
อ่ะ
Checking vital signs. Warning. Abnormal signs detected.
เร็ว
Thank you for using E S
Go get him.
เรียบร้อย
F Meridian Cryo Services, Michael Steele.
After long hibernation.
We hope you had pleasant dreams.
โอเค เราต้องกลับไป เก็บตังค์ก่อนนะ
Denied.
อืม เรียบร้อย
Hurts. Minikin hurts.
โอ้ย
Fuck science. Minikin hurts.
Talk to him. Try to wake him up.
ไปช่วยมันเหรอ อะไรมิกกี้เดมมิกกี้เดมอะไรเมื่อกี้บ่นเจ็บอยู่ อุ้ย มีปืนตกอยู่ มันจะยิงเราปะเนี่ย
Stop crying like a big fat ugly baby.
เฮ้ยหยุดร้อง เหมือนกับเด็กได้แล้ว
We must leave.
แกต้องไป แกต้องออกไปเดี๋ยวนี้
Minikin, no. No science.
มานี่มานี่มานี่
No more. Yeah, fuck science.
เออ เลิกบ่นได้ละตามมานี่ไอ้ห่ำเดี๋ยวขอขอตู้แป๊บ
Only if you believe in eggheads or stay and wait for them.
นึง เอ้า
No science.
อะไรอ่ะ อีกแล้วเหรอ
You
Two thousand years later.
ไอ้ห่ายี่สิบ เออ นี่ไง สักที เออ โอ้ แค่นี้ โอ้ย กูเสียเวลาตั้งนาน ไปไปไป โอเค ไป
You'll have to shoot your way out.
โอ้ย มึงจะจ่อปืนใส่หน้ากู ตกใจ ฆ่าพวกซอเยอร์ โอ้ย เชียพี่ พี่แกเจ๋งจังวะ มานี่ มานี่มึงอะ มานี่ Enemy spawn โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอสองใจเย็น โอ้โห ยิงไม่ โอ้ย โอ้ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฟันไม่โดน ไอ้เหี้ยเก่ง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเก่งกับผีไม่เก่งกับคนครับพี่ ยิงไม่ยั้งเลย ไอ้ชาด พี่ช่วยผมหน่อยดิพี่ พี่มีกินินอะไรเนี่ย อะไร อ่านไม่ทันชื่อพี่แกชื่ออะไรแล้ว มานี่ เอาอยู่ไหนวะ โอ้ย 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 เชี่ยแม่งยิงโดนกูด้วย ไอ้สัส โอ้โห โคตรเหี้ยเลย ผมไปบังวิถีกระสุนมันไม่ได้นะเนี่ย โอ้ย มันโดน สมน้ำหน้า บังอาจมายิงโดนข้าน้อย ผู้นี้ได้เยี่ยงไร รีบมาไอ้สอง มินิกิน ชื่อมันนะ มานี่ ไอ้มินิกิน ผมเรียกพี่เบิ้มแล้วกัน
Let me guess.
อุ้ย ไอ้เชี่ยฟันมันได้ ด้วย
Someone wanted zombie sushi, so they
ไม่รู้มันตายไหม ไม่ กล้าฟันละ
fish first.
It was a side project.
ดาบ เรายิ่งแรงๆอยู่
The original research focused on the way some deep-sea fish use electricity.
โอ้ย มันก็เดินชิวเกิน มึงดูสถานการณ์หน่อย ไอ้มินิกิน
Before the damage
ไอ้พี่เบิ้ม
Uh, yeah, Minikin. Minikin. No way it could be worse.
เออ มึงก็รีบมาร้องอยู่ได้ หน้าตามึง หน้าตามึงไม่เหมือนกับเสียงเลยนะ <laughs> ดูดิ <laughs> ไอ้ช่างแม่งเหอะ ลงดีกว่า
Finally. Babysitting fat naked guys sucks.
เป็นชาติแล้วไม่มากด โอเค เหมือน quest จะใกล้จะใกล้จะเสร็จแล้วนะ เรียบร้อยฮะทุกคน ก็จบกัน part สองกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเกมเกมอะไรนะสำหรับเกม DEADEFFECT นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้าง สนุกกันหรือเปล่านะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดทุกอย่างที่กดได้เหมือนเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วครับ สวัสดีครับ